สวัสดีทุกคนนะคะ จากรัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาเช่นเคยค่ะ daddy ของเด็กๆนะคะ เมื่อคืนนี้ออกไปทำงานในต่างรัฐค่ะ ก็เลยต้องไปนอนที่โรงแรมที่อื่นค่ะ เขาจะกลับอีกทีนึงก็เป็นวันมะรืนเลยค่ะ ทุกคนเจียวกับสามลูกสาวก็เลยได้อยู่บ้านกันตามลำพังค่ะ วันนี้นะคะ เจียวก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ชีวิตแม่ลูกสามในต่างแดนในวันที่สามีไม่อยู่บ้านนะคะ ให้ทุกคนดูกันว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามานี้ชีวิตจะวุ่นวายขนาดไหนนะคะ ทุกคน หลังจากตอนเช้าพี่ไข่มุกออกไปโรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ เจียวก็อยู่กับน้องมิล่าแล้วก็น้องโนวากันสามคนแม่ลูกค่ะ ก็เลยกะว่าจะทำครัวซองขนมอุ่นๆร้อนๆให้ลูกๆกินแก้หนาวกันค่ะ แต่ก็เละไม่เป็นท่าอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ไม่ตามเคยเพราะว่าเจียวลืมตั้งเวลาไว้ก็เลยไม่ได้มาดูเตาอบค่ะ ทุกคนภารกิจแรกของวันนี้ก็ล้มเหลวไปเลยค่ะ แต่พวกเราสามคนแม่ลูกก็ไม่ท้อนะคะทำกันรอบสองค่ะกะว่ารอบนี้ต้องได้กินแน่ๆค่ะ แต่ก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นค่ะฝีมือเด็กๆทั้งนั้นค่ะ เจียวก็อบแล้วก็ไปตั้งเวลาค่ะ ภารกิจรอบสองก็ถือว่าสำเร็จค่ะทุกคนก็สีสวยค่ะ สีเหลืองสวยแต่ว่ารูปลักษณ์อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ แต่อร่อยแน่นอนค่ะ น้องมิล่าชอบมากเป็นของโปรดเป็นขนมโปรดเลยค่ะ เสร็จจากกินขนมเรียบร้อยแล้วเจียวกับน้องมิล่าก็เลยลงมาที่ห้องใต้ดินค่ะมาเอาผ้าไปอบนะคะห้องใต้ดินห้องนี้เจียวเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ คือค่อนข้างจะเป็นห้องใต้ดินที่สภาพไม่สวยเท่าไหร่ค่ะเราก็เลยดัดแปลงมาเป็นห้องซักผ้าค่ะ จากภารกิจเอาผ้าไปอบห้องใต้ดินเรียบร้อยเจียวก็จะมาหุงข้าวต่อรอพี่ไข่มุกกลับจากโรงเรียนค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าแล้วค่ะ ใกล้ถึงเวลาพี่ไข่มุกเลิกโรงเรียนเจียวก็เลยมาเตรียมพร้อมตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ไปรับรถเข็นนะคะ จากโรงรถนะคะ เพื่อมาเตรียมพร้อมให้กับน้องมิลาแล้วก็น้องโนวาค่ะ คือวันนี้อากาศนอกบ้านเป็นอะไรที่หนาวมากเลยค่ะ ก็คืออึมครึมทั้งวันไม่มีแสงแดดเลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่เจียวไปรับรถเข็นอยู่โรงรถมาละ เจียวก็เลยจะมาแต่งตัวให้กับน้องมิล่าค่ะ ใส่เสื้อสามชั้นสามตัวไปเลยค่ะ ทุกคน ใส่หมวกนะคะ ป้องกันลม แต่งตัวให้น้องมิล่าเสร็จแล้วใส่หมวกใส่ถุงมือเจียวก็อุ้มไปไว้ที่รถนั่งรอน้องโนวาก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ น้องโนวานอนค่ะ ทุกคน เป็นอะไรที่เจียวทำใจลำบากมาก เพราะว่าเจียวไม่อยากให้ไม่อยากกวนเขานะคะ คือไม่อยากให้เขาไปด้วยในสภาพแบบนี้เนาะน้องกำลังหลับดีเลยค่ะ แต่เราก็ต้องเอาไปเนาะอย่างที่รู้ๆกัน เพราะว่ากฎหมายในอเมริกาเราไม่สามารถปล่อยเด็กไว้ตามลำพังได้ เดี๋ยวเผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะคะ มันจะแย่เลยค่ะ หลังจากทำทุกอย่างเสร็จจากอากาศหนาวๆก็เป็นร้อนเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ถึงโรงเรียนพี่ไข่มุกแล้วนะคะ น้องโนวาก็คืออยากเดินเองค่ะ ทุกคนอากาศหนาวๆแบบนี้เขาไม่อยากนั่งรถค่ะ แม่ก็เลยตามใจปล่อยให้เขาเดินไปเลยค่ะ อย่างน้อยๆเขาจะได้วอร์มร่างกายให้ตัวเองอุ่นค่ะ แล้วส่วนน้องมิล่านะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเป็นเจ้าประจำหลับตลอดเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะรับพี่ไข่มุกที่โรงเรียนแล้วนะคะ และตอนนี้พี่ไข่มุกก็เลิกเรียนกันแล้วค่ะกำลังจะเดินทางกลับบ้านการโชคดีที่วันนี้แม่เตรียมน้ำมาด้วยค่ะ คืออากาศมันแห้งอะค่ะ ทุกคนน้องก็เลยหิวน้ำค่ะ และวันนี้อากาศมันก็หนาวอย่างที่เจียวบอกไปค่ะ แต่เจียวก็อยากให้เด็กๆได้มีโมเมนต์นะคะ ได้ออกมาเดินเล่นนอกบ้านกันบ้าง เพราะว่าอากาศหนาวเราอยู่แต่ในบ้านกลัวเด็กๆจะเบื่อค่ะ ก็เลยเดินเล่นชิลๆกันไปค่ะทุกคน แล้วก็โชคดีเมืองที่พวกเราอยู่ไม่ค่อยจะวุ่นวายไม่ค่อยจะมีรถค่ะ เด็กๆเขาก็เลยสนุกวิ่งสนุกเดินกันค่ะตอนนี้พวกเราก็มาถึงบ้านกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่คอยกดไลค์ให้เรานะคะ